สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูต้าอีกแล้วค่ะเห็นไหมวันนี้ครูต้าเปลี่ยนไปเหมือนเด็กๆเลยใช่ไหมคะครูต้าอยากทำตัวร่าเริงให้น่ารักเหมือนเด็กๆไงคะก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมเนื้อหาการมีส่วนร่วมในครอบครัวของเรานะคะมีกิจกรรมหลายอย่างและมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคุณครูมีเพลงที่จะมาเต้น พร้อมกับเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเต้นตามคุณครูเลยนะคะ
ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา
นะคะ จบแล้วนะคะ
ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา
เด็กๆคะ จบแล้วนะคะ นะคะจบไปแล้วนะคะเป็นไงคะเพลงครอบครัวของเรามีใครบ้างในเนื้อเพลงก็บอกแล้วนะคะปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะทำกันในครอบครัวของเราใช่ไหมคะเพื่ออะไรคะเพื่อบ้านอันมีความสุขและอยู่กันอย่างสงบสุขในครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวครูต้าจะเอามาให้ดูรูปภาพนะคะเดี๋ยวเรามาชมรูปภาพพร้อมกันเลยนะคะว่า กิจกรรม การมีส่วนร่วมในครอบครัวของเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะลูก นะคะลูกนะคะ แป๊บนึงนะลูกนะ นะคะวันนี้ครูตะมานำเสนอหน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะเรื่องการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวเห็นไหมเราจะมีกิจกรรมอย่างไรบ้างที่เป็นส่วนร่วม ของในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ กิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวที่เด็กๆทำได้โดยไม่ลำบากเลยคือเวลาเด็กๆรับประทานข้าวเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำไมคะช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บจานมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บเอาไว้เข้าที่เดิมเห็นไหมคะเป็นกิจกรรมการ มีส่วนร่วมในครอบครัวอย่างง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ดูภาพต่อไปนะคะอันนี้เห็นไหมคะลูกเป็นภาพการมีกิจกรรมส่วนร่วมในครอบครัวของเราโดยการทำความสะอาดบ้านเห็นไหมคะคุณพ่อถูบ้านคุณแม่ก็พับผ้านะคะลูกก็ทำไมคะช่วยฝาดบ้านนิดๆหน่อยๆทำได้โดยที่เราไม่ต้องให้ใครมาบังคับนะคะเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเป็นกิจกรรมที่ มีส่วนร่วมในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นการอะไรคะเป็นการสร้างการบ้านในครอบครัวของเราเช่นช่วงนี้อยู่ในช่วงโรคระบาดของโควิดคุณครูและเด็กๆไม่สามารถจะพบปะเจอกันในห้องเรียนนะคะคุณครูก็สามารถทำไมคะสอนส่งคลิปวิดีโอ ออนไลน์ไปให้เด็กๆเปิดดูแล้วก็จะมีการบ้านให้เด็กๆใช่ไหมคะคุณครูอธิบายไปแล้วแต่เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจก็ให้คุณพ่อคุณแม่และพี่เสริมในการอธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะลูกก็เรียกว่ากิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวไงคะครอบครัวจะได้มีความสงบสุขและก็มีความ เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวเหมือนกันบ้านเรามีบริเวณเราก็สามารถปลูกต้นไม้พอปลูกต้นไม้แล้วก็ทำไมคะเราก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษาต้นไม้โดยการรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้มันโตวันโตคืนนะคะบรรยากาศของรอบบ้านจะได้ ดูดีและมีอากาศดีด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวเหมือนกันเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะเห็นไหมคุณครูให้งานไปให้หนูทำ1ชิ้น หนูก็ทำแล้วคุณแม่ก็มาช่วยหนูทำด้วยไงคะเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวทำให้ครอบครัวทำไมอบอุ่นแล้วก็มีความสุขใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลย ดูภาพต่อไปนะคะภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เรามีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีพี่แล้วก็มีตัวเราหรือมีน้องนะคะเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นในครอบครัวได้นะคะถึงเราจะ ยังพูดไม่เก่งยังพูดไม่ได้ยังไม่เข้าใจพูดแต่เราก็สามารถฟังแสดงความคิดเห็นของคุณพ่อคุณแม่และของพี่เราว่าแสดงความคิดเห็นแบบนี้แบบนี้ถูกต้องไหมนะคะเป็นความสุขสงบสุขของในครอบครัวไงคะลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะลูกเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในการรับประทานอาหารภายในครอบครัวของเราถึงเราจะไม่ทานในบ้านก็ได้เราก็สามารถมานั่งทานนอกบ้านก็ได้นะคะถ้าบ้านไหนมีบริเวณนะคะเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในการรับประทานอาหารทำให้กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะลูก ไปนะคะภาพนี้ก็เหมือนกันนะลูกนะคะเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะอยู่บ้านเด็กๆเบื่อแล้วนะคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดไอเดียไปเที่ยวทะเลกันไหมลูกนะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโรคระบาดของโควิดเราไปไกลต่างจังหวัดไม่ได้เราก็ไปใกล้ๆในจังหวัดของเราที่มีทะเลใช่ไหมคะอย่างเช่นจังหวัดระยองเนี่ยมีทะเลเด็กๆก็สามารถนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวทะเลใกล้ๆบ้านของเราก็ได้สิ่งสำคัญที่หนูออกจากบ้านหนูก็ต้องเตรียมอะไรคะเตรียมแมสนะคะเตรียมแมสด้วยอย่าลืมใส่แมสนะคะลูกนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆดูแลตัวเองแบบนี้ดีๆหนูก็สามารถออกนอกบ้านไปเที่ยวทะเลผ่อนคลายความตึงเครียดได้นะคะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขสดชื่นขึ้นนะคะลูกดูภาพต่อไปนะคะ เห็นไหมคะลูก นะคะภาพนี้ก็เป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมในการทำอาหารภายในครอบครัวของเราเห็นไหมคะคุณพ่อหุงข้าวคุณแม่ก็กำลังหั่นผักส่วนหนูก็ทำไมคะ กำลังทำไมคะจัดผักหนูช่วยคุณแม่ล้างผักก็ได้และจัดผักใส่จานเห็นไหมมีความสุขภายในครอบครัวแล้วเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวอย่างมีความสุขใช่ไหมคะลูก ทุกคนช่วยกันแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมากๆเลย นะคะลูกภาพกิจกรรมการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวของเราเหมือนกันนะคะคือการทำความสะอาดบ้านเห็นไหมบ้านของเราจะน่าอยู่แล้วร่มรื่นสดชื่นอากาศดีก็ต้องหมั่นช่วยกันทำความสะอาดนะคะแล้วก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำด้วย เราจะถูบ้านหรือกวาดบ้านคุณแม่จะเช็ดบ้านหรือถูบ้านหนูก็เช็ดกระจกช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยบ้านของเราก็สะอาดและน่าอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเป็นความสุขภายในครอบครัวของเราแล้วเป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในครอบครัวที่ควรทำเป็นอย่างมากเลยนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆค่ะก็จบแล้วนะคะลูกนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆภาพที่คุณครู ให้เด็กๆดูเห็นไหมเป็นกิจกรรมเป็นการมีส่วนร่วมในครอบครัวทั้งสิ้นเลยนะคะลูกนะคะ แล้ววันนี้การบ้านของคุณครู คุณครูก็จะให้นักเรียนให้เด็กๆส่งนะคะส่งคลิปวิดีโอ กิจกรรมการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวของหนู ว่าหนูมีกิจกรรม มีกิจกรรมส่วนร่วมในครอบครัวอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มของครูประจำชั้นนะคะคุณครูย้ำอีกทีนะคะคุณครูการบ้านของคุณครูวันนี้ ให้หนูถ่ายคลิปวิดีโอกิจกรรมการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวของหนูว่าหนูมีส่วนร่วมในครอบครัวทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มของครูประจำชั้นนะคะ วันนี้ครูตาก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆอยู่บ้านทำตัวให้น่ารักนะคะมีกิจกรรมอะไรก็ช่วยภายในครอบครัวมีส่วนร่วมเยอะๆนะลูกนะ